ภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยคิดว่าคนเราอ่ะควรมีกี่อาชีพ
สี่
ที่อยากจะมีสักหกค่ะ จริง
ต่ำกว่าสองไม่ได้
คนเมืองไทยอ่ะเขาเห็นว่าเราแบบสุขสบายกินหรูอยู่แพง
เธอมาเห็นฉันทำงานหรือเปล่าล่ะ
อันนั้นเป็นอดีตค่ะ
เมื่อก่อนอยู่ไทยก็คิดแบบนั้น
ไม่บางคนอยู่ สิบ ปี ยี่สิบ ปีก็ไม่มีเงินเก็บ
ถ้าขยันน่ะที่เนี่ยมีโอกาสรอดคนไทยทำงาน แปด ชั่วโมง อเมริกาเกิน ตื่น สิบโมงนะ นอนตีสี่
เหนื่อย แต่ว่าก็สนุก
เขามีสิทธิ์ที่จะคิดแบบนั้น คิดแล้วทำหรือคิดกับไม่ทำคนละเรื่องกัน
ไหนจะค่าบ้านค่ารถค่าประกันเยอะมากค่าใช้จ่ายแบบมาตัวเราเลยอะ
จะอยู่เอ่อรอดไม่รอดก็คือก็คืออยู่ที่ฝีมือ
ที่นี่ทำงานหนักมาก ไม่ได้สบายอย่างที่คิด
วันนี้จะมาพูดถึงคอนเทนต์ล่าสุดที่ทำ เนื่องจากที่หายไปอ่ะขอโทษทีจริงๆ เพราะว่าเธอฉันไม่มีเวลามาแบบว่าอัดคลิปอะไรใดๆเลย เนื่องจากได้ขายของใน event market เนาะก็คือตลาดกลางคืนศุกร์เสาร์อาทิตย์ขายของเธอเป็นแม่ค้าแล้วบทเป็นแม่ค้าที่ทำอ่ะข้อที่หนึ่งคืออยากทำข้อที่สองอยากรู้ว่าแผนเป้าหมายที่เราวางไว้อ่ะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวจะขออธิบายให้ฟังก่อน ตลาดเนี่ยเป็นตลาดกลางคืน ซึ่งก็จะมี vendor ก็คือร้านค้าแม่ค้าทั่วไปเนี่ยเยอะอยู่นะประมาณ ยี่สิบ ได้ ประเด็นคือทุกร้านเนี่ยก็จะขายของเป็นอาหารไทยซะส่วนใหญ่มีลาวบ้างมีมี Chinese บ้าง คนก็จะขายผัดไทย หอยทอดส้มตำไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ยเจก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเกิดเราคือเราไม่ได้ทำอาชีพร้านอาหารเนาะหรือเราเป็นเชฟ เพราะฉะนั้นให้เจเจทำอาหารคล้ายๆกับเขาอะเราก็รู้สึกว่ามันไม่มีทางที่รสชาติเราจะดีเท่าเขาเด็ดขาด เราก็หา expertise ของเราเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันยังมี appetizer เลย ยังไม่ได้มีอะไรใดทั้งสิ้นเลย ก็เลยมีไอเดียว่าทำ egg roll แต่ไส้ต่างๆ ก็เป็นเอาเอาใจฝรั่งหน่อยเพราะว่าลูกค้าที่มาเดินฝรั่งส่วนใหญ่คนไทยไม่ได้เยอะมากเผื่อบางฝรั่งรู้สึกว่าไม่อยากกินอาหารเอเชียยังมีสินค้าบางอย่างที่เจสามารถขายได้ เช่น egg roll ไส้ชีสเบอร์เกอร์ไส้พิซซ่าคาโบนาร่า crab rangoon หรือ chicken buffalo เจก็ดัดแปลงนะครับพูดตรงขายคอนเทนต์เนาะคนรู้จักเราเนาะคนมาซื้อของเราเนาะเราทำของไม่เลิศขายเขาก็จะแหมไปรีวิวคนอื่นดีๆร้านตัวเองไม่เลิศเงี้ยก็ก็ค่อนข้างกังวล เพราะฉะนั้นทุกชิ้นหรือทุกรสชาติเจค่อนข้างค่อนข้างใส่ใจ แล้วก็ make sure ว่าก่อนที่จะไปถึงคนกินอ่ะผ่านเราเราชอบลูกค้าชอบแน่นอน รวมของจีจิปะทะจนกลายมาเป็นรู้สึกว่าไม่ได้มีคลิปลง เลยไปถ่ายแม่พ่อค้าแม่ค้าในตลาด ตอนไปถ่ายเนี่ยไม่ได้ expect อะไรใดๆเลย แค่รู้สึกว่าเอออยากไปรู้ว่าเขาคิดยังไง แนวคิดใครทำอาชีพอะไรบ้าง จึงมีไอเดียว่าจะถามเขาว่าภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยคิดว่าคนเราอ่ะควรมีกี่อาชีพ
ถ้าทางที่ดีก็คือมากกว่า ห้า อาชีพ
หา
จริง
คุณพี่มีกี่อาชีพเล่าให้ฟังหน่อย
อ่าพี่นี่มาก็มีเป็นเจ้าของธุรกิจ เอ็ม ดี Medical Spa ใช่ปะแล้วยังจะมีขายเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ ยังมีโรงเรียนและการสอน แล้วก็มาลันลาอยู่ที่ตลาดค่ะ แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งก็คือสนุกสนานนั่นอย่าลืม
อย่างผมเนี่ยมีสองอาชีพอาชีพแรกผมเป็นเชฟที่เชฟแล้วก็อันนี้ก็อันที่สองก็คือมาเปิด
ก็ยังเป็นสายอาหารเหมือนกัน
ใช่
เพียงพอได้ก็คือทั้งสอง job ค่ะ คือถ้า job เดียวต้องเป็น full time ค่ะ ถึงจะพอถึงจะพอกินพอใช้
แล้วตอนนี้แม่ทำกี่ job
ตอนนี้แม่ทำอยู่ประมาณสาม job ค่ะ จะอยู่เอ่อรอดไม่รอดก็คือก็คืออยู่ที่ฝีมือ ต้องอยู่ที่ฝีมือและต้องใช้ความอดทนให้มากคือวันนี้อาจจะไม่ได้พรุ่งนี้เราก็อาจจะได้แต่มีความหวังอยู่ด้วยเพราะความหวัง
อาชีพเดียวไม่เพียงพอค่ะ อย่างน้อยก็ต้องมีสอง job
อืม
เงินเดือนที่ได้มาเนี่ยมันไม่พอค่าใช้จ่ายใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้ค่าของค่าอะไรมันขึ้นหลายอย่างมากมาย ค่าครองชีพมันก็สูงขึ้น
อืม
อาหารการกินก็แพง
อาชีพเดียวแต่ขอให้เด่นคืออาชีพอะไรก็ได้ที่เราทำไปแล้วเราคิดว่า ถ้าอาชีพเนี้ยเราอยู่ได้
อืมเรารักสิ่งสิ่งนั้นจริงๆ
ใช่
สำหรับพี่นะไม่ควรต่ำกว่าสอง
อ่า
เพราะว่าอันนี้ drop อีกอันนึงก็ยังอยู่ได้
หมายความว่าเรามีอีกอันหนึ่งเพื่อ standby เพราะเราไม่มีทางรู้ใช่ไหม
ใช่
ผมคิดว่าทุกวันนี้ผมใช้เงินไม่ได้เยอะครับ
คิดว่า job เดียวพอไหม
คิดว่า job เดียว คิดว่าไม่พอครับสำหรับผม ผมคิดว่าผมต้องมีสอง job
หนูมีสอง job เหรอ
ใช่ครับ
นี่มีกี่ job
สอง job เหมือนกันศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมทำที่ตลาด
อ่า
แล้ววันจันทร์อังคารผมไปทำพวกเอ่อรื้อหลังคาบ้าน
อืมหู
ถ้าอเมริกานะต่ำกว่าสองเลยนะ
ต่ำกว่าเท่าไหร่นะ
ต่ำกว่าสองไม่ได้ คนไทยทำงานแปดชั่วโมง อเมริกาเกินต่อวันแน่นอน เขาแบบตอนนี้แปดปุ๊บไปต่ออีกสี่ไปต่ออีกสามไปขับรถต่อ
หมายความว่าจากคนจากทางนี้จะกลับไปพักก็เอาเวลาที่เราพักไปหาเงินเพิ่ม
สี่
สี่เลยเหรอ พี่มีกี่อาชีพ
เกือบสามถึงสี่แหละ
พี่ manage ยังไงมีสี่อาชีพขนาดนี้
จริง ๆ มันต้องมีอาชีพหลักก่อน
อืม
เราต้องคือกระเป๋าเราต้องมีพยายามมีกระเป๋าสามสี่กระเป๋าภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้
ครับ
เกิดอาชีพหลักกระท่อนกระแท่นมีอาชีพรองหนึ่งสองสามก็รวมเป็นสี่
ยังไงก็มี standby เหลือเอาไว้
ใช่ มันก็ต้อง hard work เนาะอยู่อเมริกาต้องขยันอดทนปีนี้พูดเลยว่าข้าวของแพงขึ้นเห็นได้ชัดเลยสำหรับผู้ประกอบการก็จะเหนื่อยหน่อย
พี่มีอาชีพเดียวนี่แหละค่ะขายอาหารแต่ว่ามีสองสาขาทำงานอาทิตย์ละแปดวันกับวันละยี่สิบห้าชั่วโมง
มีวันพักปะ
วันที่อยากพักนิดหน่อยแต่ก็แบบก็จะออกมาร้านอยู่ดีค่ะมันเป็นงานที่เราชอบ
จริงเหรอหมายความว่าวันพักก็ยังออกมาที่ร้านเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
แรงมากนะ
ห้าหกอาชีพก็ดีค่ะ
จริงเหรอคุณพี่มีกี่อาชีพ
พี่เหรอหนึ่งสองทำงานร้านอาหารด้วย
จริงเหรอ
ใช่
อุ้ยคุณพี่แบ่งเวลาไง
เสิร์ฟค่ะแล้วก็ทำที่นี่แล้วก็ถ้าขายของออนไลน์ก็ขายของออนไลน์ด้วย
นี่เกินสองแล้วนี่ที่นับก็คือสาม
ที่อยากจะมีสักหกค่ะ จริง
ๆไม่แล้วไม่เหนื่อยเหรอ
มันก็ถ้าเราถ้าเราชอบมันก็เพลินๆแล้วก็สนุกอะค่ะถ้าเราสนุกมันก็ไม่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้จริง
โอ้ต้องมากกว่าสองอาชีพนะคะ
ต้องมากกว่าเหรอ
ใช่สองช่องทางรายได้ดีกว่า
ตอนนี้หนูมีกี่อาชีพ
ตอนนี้อ่ะหนูมีเป็นแม่แล้วก็เป็นขายของ
ก็ถือว่าสองหนูแบ่งเวลายังไงอ่ะต้องเลี้ยงลูกต้องทำงานต้อง prep ของด้วย
จันทร์ถึงพฤหัสก็อยู่กับลูกเนี่ยแหละค่ะส่วนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็แบ่งหน้าที่กับแฟนแล้วก็แม่แฟน
อ่า
ก็เลยแบบมีเวลา มาทำสักสามวันก็ถือว่าโอเคอะไรอย่าง
เหนื่อยมา feedback เป็นยังไงบ้าง
เหนื่อย แต่ว่าก็สนุก
อย่างน้อยสองนะ
สองเหรอ
หนึ่งถ้าคนถ้าคนมีงานประจำอยู่แล้วก็ทำงานประจำไปเลย แล้วก็
มาถึงให้ keep เอาไว้
keep ไว้อย่างหลักๆคือ keep ไว้ก่อนใช่ไหมมีงานประจำแล้วก็งานหลักก็มาขายของอะไรพวกนี้ก็ได้
อืม
แล้วก็พวกอาจจะเป็น invest พวกอ่าเล่นหุ้นหรือเงินออมอะไรแล้วก็ไปเป็นเป็น manage เอา
อืม
ถ้าคนที่เขามีความสามารถเนี่ยก็หลายอาชีพได้ แต่เราไม่แน่ใจว่าบางคนเนี่ยอาจจะทำได้อย่างเดียวค่ะแต่บางคนเขามีพรสวรรค์ว่าเขาสามารถทำนู่นทำนี่ทำอะไรได้
ครับ
มันก็เป็นการเพิ่มพูนรายได้ให้กับเขาอะค่ะเพราะช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่แย่นักอะกลางๆมันก็จะบอกน่ากลัวก็ยังไม่น่ากลัวมากนะแต่เราก็ควรประหยัดและขยันนะเก็บตังค์ใช่ไหมเพราะเราไม่รู้อะไรแน่นอนนะช่วงนี้มันมีอะไรทั่วโลก
บางคนก็มีสองสามอาชีพ อย่างแม่แม่มีร้านอาหาร
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว แล้วก็ขายนี้แล้วก็ไปออกบูธ
ถ้าถ้านับจริงๆก็คือสาม
สามสามสี่อ่ะ
โอ้
หนึ่งอาชีพที่ตอบโจทย์ชีวิตตัวเองและผู้อื่น
อันนั้นคือสิ่งที่อยากได้ไง
ใช่
แต่สิ่งที่มันเป็นจริงๆอ่ะมันไม่พอไงในอาชีพอ่ะ
คือถ้าหนึ่งอาชีพที่มันเพียงพอสำหรับตัวเองและโลกแล้ว แล้วได้เงินและได้ทุกอย่างแล้วอ่ะจบ
มึงว่ามีอยู่จริงๆมาคนที่สามารถ
คนที่ทำได้ก็มี
มันแต่เปอร์เซ็นต์มันไม่ได้แบบว่ามากเพียงพอที่จะแบบว่าเข้าใจปะ
ใช่
แล้วคิดว่าแบบเนี้ยอ่ะถ้าถ้าเอาตามความจริงที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันขณะนี้เลย มึงว่ากี่อาชีพถึงเพียงพอรายจ่ายสาม
ขึ้น
ใช่ปะ
คือสามขึ้นเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าเราเพิ่งทำเริ่มทำธุรกิจด้วย เราก็เลยต้องลองทำหลาย ๆ อย่าง แล้วก็หาเรื่องให้ตัวเองอยู่รอดได้ แล้วก็ยังตอบโจทย์ความฝันตัวเอง อยากเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วก็ต้องตอบโจทย์โลกด้วยว่าสิ่งที่เราทำอ่ะโลกไม่ต้องการว่าไม่ใช่แม่งฟุ้งขึ้นมาทำไม่ได้ผลอะไรขึ้นมา ตัวเองก็ไม่ชอบ แต่ถ้าทำแล้วมัน happy โลกต้องการได้เงินจบ
คือเมื่อก่อนอ่ะถ้าเกิดว่าทำงานอ่ะอย่างออกไปขับ Uber ไปส่ง Delivery ส่งอะไรพวกเนี้ยงานเดียวก็อยู่ได้อยู่ได้เลยอยู่ได้แบบ
เดี๋ยวนี้ยังได้ปะ
ไม่ได้
จริงเหรอ
มันมัน decrease
มันคนมันไป
เละเลย
จริงเหรอ
เพราะว่ามันเริ่มได้ไงพอเริ่มได้ปุ๊บคนไม่ทำงานงานประจำเพราะว่าการเป็น freedom การได้ทำงานเป็นเจ้านายตัวเองนะตัวเองทำเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ทำก็ได้กลายว่าคนอ่ะแม่งออกไปทำกันหมดเลยพอทำหมดปุ๊บกลายเป็นว่ามันสูงใช่ไหม supply มันสูงก็ต่ำ demand ก็ต่ำ
คือคนคนเรียกรถน้อยกว่าคนขับ
ใช่
กลายเป็นว่าการสัมภาษณ์ของเจเจ ฉันเหมือนคนดูอะเธอ สัมภาษณ์ไปสะอึกไป สัมภาษณ์ไปสะอึกไป ที่สะอึกที่นี้คือ impress ดีใจ ได้คิดตาม ได้เห็นตัวอย่าง จะบอกว่าคนในตลาดอะที่น้อยที่สุดอะคือ สอง อาชีพ มากสุดคือ หก อาชีพ เธอคนมี หก อาชีพอะแบ่งเวลายังไง อันนี้เป็นตาเจเจนะ เจก็จะรีวิวตัวเองบ้างว่าคำถามมีอยู่ว่าคิดว่าในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ คนเรามีกี่อาชีพถึงเพียงพอ ในส่วนตัวเจเจนะ unlimited as long as you can do เธอต้องเชื่อมั่นและมั่นใจว่าเธอทำได้ทุกสิ่งบนโลกใบนี้ และเธอสามารถไม่มีขีดจำกัดในชีวิต อย่าคิดว่ายกตัวอย่าง ฉันทำงานแค่มนุษย์เงินเดือน ฉันเก่งแค่นี้ ฉันไปทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะฉันไม่เก่งจริง ใช่คุณพูดถูกเลย เพราะคุณดูถูกตัวเองล้วนๆร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคุณก็ไม่ต้องคิดจะไปทำอย่างอื่นด้วย เพราะคุณตัวคุณเองยังไม่เชื่อมั่นในตัวคุณเองเลย คุณจะกล้าไปหาเงินอื่นๆจากอื่นได้ยังไงพ่อค้าแม่ค้าที่เจไปสัมภาษณ์อ่ะไม่ใช่เขาเป็นอีโบอีเบนะบางคนนี่คือรวยมากนะมีตึกเป็นเจ้าของตึกตึกนะบางคนมีเขาเจ้าของธุรกิจที่แบบโคตรประสบความสำเร็จเลยนี้แต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกัน ความจำเป็นอ่ะบางคนมาขายอย่างเจเจอ่ะกำไรร้อยสองร้อยห้าสิบร้อยหนึ่งเจเจก็เอาเจเป็นคนทำงานอะไรก็ได้ครับไม่ดูถูกงานเลย แล้วเมื่อก่อนตอนเจอยู่ไทยมสามมสี่เจขายขนมปังหน้าหมูตลาดนัดเจต้องนั่งรถจากเมืองกาญอ่ะไปกรุงเทพไปสำเพ็งซื้อ gift shop อ่ะมาขายให้ทันตลาดเปิดตอนหกโมงเย็นขายเสาร์และอาทิตย์แล้วก็ทำอย่างเงี้ยเรียนจันทร์ถึงศุกร์นะนี่คือฉันแล้วเธอบ้านฉันไม่ไม่ได้จนนะอ่ะพูดตรงๆแต่ฉันทำเพราะฉันชอบฉันชอบคนมันไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าเราชอบสิ่งเนี้ยเราเป็นลูกพ่อค้าแม่ค้าแล้วเจเป็นคนไม่อายเธอเข้าใจปะฉันรู้สึกว่าถ้าฉันหาเงินฉันไม่ควรอายคนที่ไม่หาเงินแล้วไปเอาเงินคนอื่นยืมเงินคนอื่นระหว่างคนอื่นเธอต้องควรอายตัวเองเพราะว่าเธอรู้สึกว่าถ้าเกิดเธอประสบปัญหาคนอื่นต้องช่วยฉันคนนี้ต้องให้เงินฉันยืมคนนี้ต้องมาช่วยฉันสิ่งนี้เธอเป็นคนเห็นแก่ตัวและเธอไม่รับผิดชอบตัวเองเธอไม่ควรได้รับความช่วยเหลือจากใครเธอควรต้องทำด้วยตัวเองเธอให้มันถึงที่สุดให้แรงสุดๆก่อนว่าฉันไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้จริงๆค่อยไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นไม่ใช่ยังไม่ทันลองเลยแล้วเธอรู้สึกว่าการขอมันง่ายนี่มันไม่ใช่เลยเลยนอกจากขอเธออย่าลืมนะไม่ใช่แค่ด้านเดียวนะเธอไปขอเขาคนที่เขาถูกเธอขอเขาก็ลำบากใจเหมือนกันแล้วเธอคิดว่าเขาได้เงินมาจากไหนเสกพิมพ์ขุดดินเขาก็ต้องทำงานหาเงินเหมือนกันปะเช็คเช่นเดียวกันอ่ะโอเคอันเนี้ยฉันรู้สึกว่าคนเราสามารถมีกี่อาชีพก็ได้ที่ที่ unlimited ถ้า you รู้สึกว่า you รับผิดชอบได้ทุกหน้าที่ก็ทำแต่ไม่ใช่มีสิบ job ไม่เก่งสัก job เจ๊งหมดสิบ job อันเนี้ยไม่ได้ต้องรีวิวทุก job ต้องมีการรีวิวว่ามันเกิดอะไรขึ้นรวมอันอันต่อไปคำถามที่จะถามทุกคนก็คือแบ่งเวลายังไง
เวลาทุกคนมันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ป่ะ
อืม
เราต้องแบ่งให้เหมาะสมว่าโอเควันนี้วันจันทร์พุธศุกร์พี่จะอยู่ตรงไหนของวันแล้วจะทำอะไรของวันเราก็ต้องอย่าลืมว่าเราต้องแบ่งเวลาให้ครอบครัว
หมายความว่าต่อให้ห้าหก job ครอบครัวก็ต้องสำคัญด้วย
ใช่ใช่
ถ้าเป็นร้านซูชิก็ตอนนี้ทำอยู่ทำอยู่สองวัน
อืม
แล้วก็หยุดสองวันเพื่อที่จะมีเวลาให้ให้มีครอบครัวเนาะเพื่อมีเวลาให้ลูกที่เหลือก็จะแบ่งเวลาอย่าง weekend มาขายของก็จะวันพฤหัสวันพุธก็จะเตรียมของ
ที่เนี่ยก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะแล้วเริ่มตั้งแต่แบบหกโมงถึงเอ่อเที่ยงคืนกว่าจะกลับบ้านก็ตีสองช่วงวันเสาร์นี่จะ busy หน่อยแล้ววันอาทิตย์เราต้องตื่นแต่เช้าไปทำที่วัดขายของที่วัดต่อ
ฮะ
ค่ะทุกวันอาทิตย์
มาถึงวันนี้ก่อนที่จะไปเข้าไปวัดมาก่อน
ใช่ค่ะไปขายเอ่อแปดโมงเช้าก็คือมีเวลานอนประมาณ สามสี่ ชั่วโมงแล้วลุกขึ้นมาเตรียมของ
เหนื่อยไหมแม่
สุดมาก เป็นเป็นอะไรที่ต้องทำค่ะ เพราะเราลูก ห้า คน วันนี้เสร็จสิ้นภารกิจก็คืออาจจะตีสองก็คือกลับบ้านก็คือสลบเลย แล้วก็ไปขายของต่ออีกวันรุ่งขึ้น วันจันทร์กับอังคารที่ไหนนายเซนสโตร์ที่ซันเซ็ต
มีทีมงาน
อ๋อแม่มีทีม
มีทีมงานใช่เราจัดทีมงานให้ให้พร้อม
อืม
ไม่ทำอะไรแบบแบบเยอะเกินไปแต่ทำพอแบบเราเรา handle ได้
อ่า
รสชาติต้องอยู่เหมือนเดิม
ยาก ทุกวันนี้ฉันนอนประมาณสามชั่วโมงครึ่งสี่ชั่วโมงถามว่าฉันเหนื่อยไหมฉันเหนื่อยมากและมีความสุขบ้าง แม่เจเจเนี่ยโทรศัพท์มาถามเลย ลูกมีอะไรหรือเปล่าไม่เห็นฉันขายของตลาดใช่ไหมลูกเดือดร้อนหรือเปล่าเธอฉันไม่ได้เดือดร้อนเลยเลย ฉันทำเพราะว่าฉันบอกแม่ฉันว่าเหนื่อย แต่ฉันมีความสุขมากๆ ฉันได้เจอคน ฉันได้เจอแฟนคลับ ฉันได้เจอคนที่เขาชอบฉัน คนที่เขาอยากคุยกับฉัน happy สุดๆเลย มันเป็นการแบบ make my day at the end of the day อะต่อให้เหนื่อยฉันก็มีความสุข แล้ว job อื่นๆที่เข้ามาฉันรับผิดชอบมันได้โดยการมีผู้ช่วย แล้วก็ manage อะไรสำคัญขึ้นบนก่อน อะไรไม่สำคัญลงล่างสุด แล้วตัวฉันเองมีกี่อาชีพ ฉันเปิดร้านซักผ้าให้พี่สาว ฉันทำสตูดิโอถ่ายกับเพื่อน ฉันทำธุรกิจมูเตลูขายของมูเตลูที่อเมริกา ฉันทำธุรกิจนวดบ้างบางทีถ้ามีลูกค้าประจำฉันก็เป็นลูกค้าที่แบบฉันรับนวดเองส่วนตัวแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยทำแล้ว อันที่ ห้า ฉันทำขายของตลาดนัด Creepy Craving อันใหม่ล่าสุดเป็นขนม snack เดี๋ยวจะมีขนมออกมาหลายอย่างมากเตรียมรอดูได้เลย ปังแน่นอนในแบรนด์นี้ อาชีพที่ หก ของฉันก็คือ Event Organizer ฉันเพิ่งเปิดบริษัทชื่อว่า JAYJAY Entertainment เดี๋ยวทำคลิปแยกสำหรับ JAYJAY Entertainment แล้วกันว่าทำไมถึงมาทำ Entertainment เต็มตัวที่อเมริกา เรื่องราวมาได้ยังไง ถ้าใครอยากรู้คอมเมนต์มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำเทปให้ถ้าเธอไม่อยากรู้ก็ไม่ต้องคอมเมนต์ก็คือจะได้ไม่ต้องอัดจบอ่ะฉันมี หก อาชีพ ใน หก อาชีพฉันอะมี job ที่ฉันไม่ชอบไหม ไม่มีนะ ถ้าไม่ชอบคือจะไม่ทำตั้งแต่ต้น แต่ถามว่าคือหมายความว่าไม่ชอบไม่ชอบเลยอ่ะไม่มี แต่ทนทำได้เพื่อได้เงินอ่ะมี อะไรที่ได้เงินแลกมาด้วยความสุจริต ฉันทำได้หมด ฉันรู้สึกว่าไม่ได้โกงไม่ได้คดโกงใครไม่บังคับใคร ไม่ได้ปล้นใครเนี่ยฉันทำหมดคำถามสุดท้ายที่ฉันถามพ่อค้าแม่ค้าว่า ในระหว่างที่คนเมืองไทยอ่ะเขาเห็นว่าเราแบบสุขสบายกินหรูอยู่แพงอะไรอย่างเงี้ยมีความคิดเห็นเรื่องนี้อย่างไร
เธอมาเห็นฉันทำงานหรือเปล่าล่ะ เอ๊ะเธอมาเห็นฉันทำงานหรือเปล่าคนอยู่เมืองไทยนะแสนจะสุขสบายใช่ไหมเออจะกินตอนไหนก็กินได้ใช่ไหมอยู่ที่นี่มันกินได้ตอนไหนอ่ะ มันมีเวลานะ
ห้าทุ่มหิวก็ไม่ได้มีแบบว่าบะหมี่บะหมี่เกี๊ยวเหมือนเมืองไทยเนาะ
เออไม่มีหรอกโต้รุ่งอ่ะ
ใช่
เมื่อก่อนอยู่ไทยก็คิดแบบนั้น
อ่ะใช่
อันนี้พูดตรงๆ
อ่าใช่ใช่
พอมาอยู่ที่นี่เปลี่ยนเลย เราจะแบบมีเวลาเหลวไหลได้น้อยมาก ต้องโตเป็นผู้ใหญ่ในพริบตา เพราะไม่งั้นคือเราจะลำบากไหนจะค่าบ้านค่ารถค่าประกันเยอะมากค่าใช้จ่ายแบบตามตัวเราเลยอะถ้าเราหาเงินไม่ทันจบเลยติดลบ
อันนั้นเป็นอดีตค่ะ
อ่า
เป็นอดีต
มันเคยเป็นแบบนั้นถูกปะ
มันเคยถูกค่ะ มันเคยมีความสวยหรูแล้วก็ดีเด่น ปัจจุบันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วค่ะ คุณจะมีแต่ทั้งน้ำตาอย่างเดียวเลย
แต่ยังมีสิ่งดีๆอยู่ไหมครับแม่
มีค่ะมันเป็นเรื่องของค่าของเงินที่เนี่ยมันไม่เคยตก
เขาก็มองว่าเรากินหรูอยู่แพงไงที่จริงแล้วน่ะคนที่อยู่อเมริกาน่ะมีเวลาแค่มองที่เห็นบ้านที่เราเช่าอยู่หรือว่าที่มีบ้านอะไรของตัวเองก็คือแค่เวลาไปนอนเท่านั้นน่ะ
จริงๆอ่ะเรื่องจริงไหม
มาอยู่ต้องไปทำงานชีวิตที่เหลือคือทำงานทั้งนั้นน่ะ
ผมเองนะ ตื่นสิบโมงนะนอนตีสี่วันธรรมดาก็ต้องเตรียมของทำงานอื่นไป side job อื่นไปที่นี่ทำงานหนักมากไม่ได้สบายอย่างที่คิด
มันก็จริงส่วนหนึ่งแล้วก็ไม่จริงส่วนหนึ่งนะส่วนที่จริงก็คือเราอยู่ที่นี่กินที่นี่ใช้ที่นี่มันก็ใช้เงินที่นี่เหมือนกันหมดเลยใช่ไหมมันไม่ใช่ว่าเราได้ที่นี่แล้วไปใช้ที่ไทยอะไรเงี้ยมันก็คือเงินก็ต่างกันใช่ไหมไม่บางคนอยู่สิบปียี่สิบปีก็ไม่มีเงินเก็บแต่บางคนมาแค่ไม่กี่วันกี่เดือนอะไรเงี้ยเขาก็มีเงินเก็บอะไรเงี้ย
มันขึ้นอยู่ว่าได้มาแล้วเอาไปทำอะไรต่อ
แล้วไปทำต่อใช่ใช่ตัวนี้สำคัญมากกว่า
เห
มือนมาใช้กรรม
เหนื่อยจริงค่ะที่นี่เหนื่อยจริงเงินเงินหาได้เยอะจริงถ้าขยันเนี่ยค่ะมันก็หาเงินได้เยอะแต่ว่าเหนื่อยจริง
เหนื่อยจริงใช่ไหม
สุขสบายเหรอครับผมว่ามันมันก็ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นที่นี่มันก็ระมัดระมัดระวังตัวหลายอย่างไม่เหมือนเมืองไทยเมืองอะไรก็ชิลหลายอย่างเหมือนกันการเป็นอยู่มันก็ไม่ได้ว่าจะจะดีขนาดนั้น
อย่าไปคิดอย่างนั้นที่นี่เนี่ยทุกคนทำงานหนักมากอยู่เมืองไทยทำงานแค่กี่ชั่วโมงอ่ะหกเจ็ดแปดชั่วโมงเนาะอย่างมากที่นี่สิบสองชั่วโมง
ใช่อย่างต่ำ
อย่างต่ำสิบสองชั่วโมงกว่าเราจะได้ตังค์ตรงนี้เหนื่อยมากเหนื่อยมากเราไม่ใช่แค่คนเดียวเราต้องดูแลลูกน้องด้วยดูแลทุกคน
เขาไม่ได้เห็นว่าตอนเราทำงานเป็นยังไง
ส่วนมากเขาจะเห็นตอนเราใช้ชีวิตมากกว่าความจริงมันไม่ได้สบายอย่างที่ทุกคนคิดครับ
เขาต้องมา <laughs> คิดมีความคิดเห็นว่ามันก็มีส่วนที่อาจจะเราก็อาจจะมีหวือหวาก็มีบ้างแต่ว่าในชีวิตประจำวันเราก็เราก็ทำงานเนาะค่ะคนที่นี่
เกินสิบสองชั่วโมงต่อวันเนาะ
ใช่
ถ้าเปรียบเทียบสองประเทศระหว่างไทยอเมริกาแล้วแล้วสมมุติว่าจะมี iPhone สักเครื่องนึงเนี่ยทำงานอเมริกาสักสองสัปดาห์น่าจะได้แหละทำที่ไทยอาจจะเป็นเดือน ถ้าเปรียบเทียบงั้นอ่ะไม่แปลกแต่ถ้าจะ
ในงานที่มันคล้ายๆกันนะ
แต่ถ้าเปรียบเทียบแบบว่าอยู่หรูหราอู้ฟู่ไหมอาจจะไม่ใช่อาจจะต้องใช้เวลามากๆที่นี่เพราะว่าการแข่งขันมันสูงภาษาคุณได้ไหมคุณมีโอกาสขนาดไหนมี connection ไหมแล้วถ้าขยันน่ะที่เนี่ยมีโอกาสรออยู่
ถามว่าสบายไหมไม่สบายหรอก
ไม่สบาย
เมื่อก่อนตอนอยู่ไทยฉันก็คิดแบบนั้นฉันคิดแต่แปลกเนาะข้อข้อของฉันอย่างหนึ่งฉันไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครฉันแค่คิดเองว่าการอยู่ต่างประเทศอะอย่างน้อยอะมันมีโอกาสมากกว่าเพราะอะไรเมืองมันใหญ่กว่า job มันมากกว่าคนทำงานมากกว่าค่าเงินมาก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 เลยฉันรู้เลยว่าฉันไม่สามารถทำงานที่เมืองไทยได้เพราะว่าฉันรักประเทศไทยนะแต่ฉันไม่สามารถอยู่ประเทศไทยได้ฉันมีจุดมุ่งหมายในชีวิตที่มันค่อนข้างชัดเจนมากเลยฉันต้องประสบความสำเร็จฉันต้องไปถึงในจุดที่ฉันอยากไปได้พ่อแม่ฉันเป็นพ่อค้าแม่ค้าพี่น้องฉันก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าทุกคนนี้ยังอยู่ที่กาญจนบุรีเหมือนเดิมมีฉันคนเดียวที่ดีดตัวเองขึ้นมาอยู่อเมริกาจนมาถึงจุดนี้วันนี้ด้วยตัวของฉันเองสองมือของฉันเอง สมองของฉันเอง พลังใจของฉันเอง ไม่มีใครมา stop ฉันได้ และถ้าวันนั้นฉันไม่มีความตั้งใจหรือแรงผลักดันขนาดนี้ วันนี้ฉันก็ไม่มาถึงจุดนี้ ถามว่าฉันโอนเอียงบ้างไหมเออฟังเสียงคนอะไรยับยับอะไรหรือเปล่าบ้างไหม อืมฉันไม่แคร์เธอคนที่เขาคอมเมนต์อาชีพฉันหรืออะไรก็ตามอ่ะเอาตรงๆนะ คนที่คอมเมนต์คนอื่นอ่ะที่เป็นพลังงานที่ไม่ดีอ่ะฉันไม่คบอยู่แล้วตัดออกไปเลย ถ้าเธอมีเพื่อนวันๆเอาเรื่องคนอื่นมาเล่าให้เธอฟังเธอว่าเขาควรเธอควรคบเขาเป็นเพื่อนไหมถูกปะเพราะฉะนั้นฉันยิ่งไม่ฟังเลย ฉันไม่สนใจจริง ๆ ไม่มีใครและอะไรทำลายฉันได้ เพราะฉันไม่รู้สึกอะไรเลยทั้งสิ้นฉันบอกตรงฉันเป็นคนหน้าด้านมากแล้วฉันรู้สึกว่าการหน้าด้านของฉันคือฉันไม่ได้ไปทำอะไรให้มันเสียมาใช่ไหม สำหรับคนที่เมืองไทยอ่ะมานอกเรื่องแล้วว่ากระเทยอ่ะ คนที่เมืองไทยเขามีสิทธิ์ที่จะคิดแบบนั้น แต่คิดแล้วทำหรือคิดกับไม่ทำคนละเรื่องกัน ถ้าคิดแล้วทำคิดแล้วไม่ทำแล้ววาดฝัน แล้วอยากจะเป็นอยากจะมีจะเหมือนแต่ไม่พยายามจนถึงในจุดที่ตัวเราสามารถพยายามได้ หรือยังไม่ทำพยายามก็ขีดเส้นแล้วว่าฉันทำไม่ได้แล้วฉันจะไม่มีไม่มีวันได้ ก็คือไม่มีวันได้ จบพูดตรงๆเลย ไม่ต้องขวนขวายเลยอยู่ที่เดิม จบมีอีกทางหนึ่งคือเห็นเขาเป็นแรงบันดาลใจ อยากเป็นเหมือนเขา อิจฉาได้แต่อย่าริษยา ฉันก็อิจฉาคนที่เขารวยๆเป็นหมื่นๆล้านนะ แต่ฉันไม่เคยริษยาเขาเลยว่า โอ๊ยแบบทำลายเขาไม่ มันไม่ใช่เรื่องของต้นทุนด้วย และฉันมั่นใจแล้ววันที่เขาไปถึงหมื่นล้านแสนล้าน เขาก็ต้องผ่านความเจ็บปวดและความเหน็ดเหนื่อยเหมือนฉันเหมือนกัน ฉันไม่เคยได้มีเวลาได้ดูทีวี ฉันไม่มีเวลาได้ทำอะไรเลย ทุกอย่างในวินาทีฉันตื่นขึ้นมาคืองานและเงินหมดเลย มันคือโอกาสที่เข้ามาอ่ะเอาเป็นว่านอกจากดูคอนเทนต์อันนี้แล้วเนี่ยนะเจเจอยากให้ทุกคนดูและก็ได้แรงบันดาลใจแบบที่เจเจได้จากพ่อค้าแม่ค้าในตลาด ทุกคนต่อสู้เพื่อสิ่งสิ่งเดียวครับ ความสำเร็จ ทุกคนอยากสบาย ทุกคนอยากมีเงิน ทุกคนอยากรวย ทุกคนอยากอยู่ในบ้านดีๆ ไม่มีใครไม่อยากเป็นอย่างนั้นหรอกครับ ให้ดูเขาเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองทำในสิ่งที่ควรจะต้องทำกลัวได้ กลัวเจ๊งได้ กลัวหมดตัวได้ พี่ก็พูดได้ต้นทุนเงินอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็ไม่มีต้นทุนเลย ฉันมีอย่างเดียวคือความตั้งใจและความอยากมาก และฉันคิดสั่งอย่างเดียวว่า ฉันจะต้องไปถึงจุดนั้นให้ได้ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในการดูคลิป แล้วก็ติดตามเจเจได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ แม่ขายอะไรครับ แม่ฝากร้านเลย
แม่จอย Mango Sticky Rice ค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วง ขออนุญาตนะคะแม่ขา
ค่ะเชิญเลย
ไหนแนะนำให้พี่ดูหน่อยมา
ได้ค่ะ
อุ้ยอุ้ยแม่น่ากินมาก
นี่คือร้านกิลเดอร์นะครับ เป็นร้านปิ้งย่างเออสไตล์ไทยเลย
ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผม
อ่าลาบเป็ดอุดร
อุ้ยลาบเป็ดอร่อยมาก
ไส้กรอกลาวปิ้งแหนมปิ้ง แล้วก็ไส้กรอกอีสานศุกร์เสาร์อาทิตย์จ้าสามวันนะคะ แล้วก็มี ninety-nine cent อีก สอง วันนะคะ จันทร์อังคารค่ะ
แล้วก็ตอนเช้าร้านภูเขาครับ
โอ้
ตอนเช้ามีอาหารอีสานแท้น่ะที่ร้านภูเขานะคะ
ตอนนี้นะครับร้านเสาห้านะครับ ผมขายอาหารเช้าเนาะก็จะมีโจ๊กปลาท่องโกน้ำเต้าหู้นะฮะแต่ทีนี้ไม่ได้เช้าแล้วขายทั้งวันเลยก็จะมีข้าวซอยครับหลักๆก็คือตอนนี้ชาวต่างชาติเนี่ยสนใจมากเลยพวกเกี่ยวกับ curry soup อะไรเนี่ย
หรอ
ขายอยู่สามที่นะครับหลักๆก็อยู่ที่วัดไทยนะครับแล้วก็ที่นี่นะครับ ดี เอส Night Market นะครับก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็มีที่ชวังก้ากับฮอลลีวูดครับผมอันนั้นก็จะศุกร์เสาร์อาทิตย์เหมือนกัน
โอ้ my god เก่งมากขอบคุณมาก
ขนมเบื้อง แอล เอ นะคะอยู่ที่ตลาด ดี เอส Night Market นะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็ที่วัดไทยนะคะสองอาทิตย์เว้นสองอาทิตย์ค่ะติดตามได้ทางเฟซบุ๊กหรือว่าชมรมคนไทยใน แอล เอ ได้นะคะ
ขอบคุณมากครับแม่ฝากร้านหน่อยร้านแม่ดังมากเธอแม่ขนมครกแม่ติ๋งหลักสี่
อยู่บูธที่หนึ่งนะคะ
บูธแรกทางเข้าเลย
แรกทางเข้า
ขอบคุณมากแม่มากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะฝากร้านหน่อยนะคะยำมันปากนะคะต้นตำรับมาจากพัทยานะคะตอนนี้มาเปิดอยู่ที่ แอล เอ นะคะมีสองสาขานะคะสาขาแรกอยู่ตลาดสีลมตรงไทยทาวน์ค่ะตึกไทยแลนด์พลาซ่านะคะหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนแล้วก็สาขาที่สองที่ตลาด ดี เอส Night Market เนี่ยค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนเช่นกันค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อ่าร้านใจแอนออคโตพุสนะครับขายที่ตลาด ดี เอส Night Market ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนเจอกันได้นะครับที่นี่อร่อยทุกร้าน
ชื่อร้านป้าฟ้านะคะมีอาหารลาวอันนั้นพี่กากหมูมีหนังไก่แล้วก็ตอนนี้เรามีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อได้สูตรมาจากพี่ชายร้านอาหารอยู่พิโก้ยูเนียนอยู่ใกล้ๆเนี่ยค่ะ downtown เนี่ยค่ะ
ส่วนที่นี่ก็คือตลาดดำเนินสะดวกเนาะ
ดำเนินสะดวกจะ ดี เอส Night Market
ใช่ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ทุกๆศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ขายโรตีนะคะกับเป็น rice bowl ตอนนี้มีข้าวหมกค่ะอยู่ที่
ไอเดียมายังไงโรตีเล่าให้ฟังหน่อย
โรตีก็คือที่บ้านที่เมืองไทยตั้งแต่รุ่นคุณตา
ทำอยู่แล้ว
ทำอยู่แล้ว
เฮ้ย
ฝากร้าน On Crunch Crispy Pork ด้วยนะคะอยู่ที่ ดี เอส Night Market นะคะทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะประมาณหกโมงถึงเที่ยงคืนแต่ว่าจริงๆประมาณห้าทุ่มทุกคนก็เริ่มหมดแล้วนะคะขายดีมากๆยังไงฝากร้านแล้วก็แวะมาชิมด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
และมาทานมาชิมนะคะกะเพราขี้เมาหอยทอดผัดไทยขี้เมากะเพราหอยทอดนะคะทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เราจะอยู่ที่กันที่ ดี เอส นะคะที่ ดี เอส หน้าแล็กซีถ้ามาที่นี่ไม่ทันเชิญที่วัดป่านะคะวัดไทยเอ่อเรียกว่าวัดดอยสุเทพตรงนั้นนะคะแปดโมงเช้าถึงบ่ายสองทุกวันอาทิตย์ค่ะหรือถ้าไม่ทันจริงๆคนแถวนี้ไม่อยากจะไปไหนไกลๆก็เจอกันที่ซันเซ็ตนะคะหน้าในนายสตอร์วันจันทร์และอังคารห้าโมงถึงสี่ทุ่มค่ะ
ขอบคุณแม่มากครับ
ดี เอส Night Market ครับศุกร์เสาร์อาทิตย์อยู่หน้าตลาดแล็กซีครับหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนมีอาหาร สามสิบ กว่าร้านมีดนตรีมีเก้าอี้ดนตรีมีคาราโอเกะมีเกมมีคอนเสิร์ตก็มา enjoy มา connection สังสรรค์กัน
อ่า thank you ขอบคุณค่ะ